รวบสี่ตำรวจแก๊งผู้กำกับโจ้หลังศาลอนุมัติออกหมายจับ ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีตำรวจภูธรนครสวรรค์ได้นำตัวนางจินจิลาและนางสาวกมลวรรณแม่และภรรยาของนายจีรพงศ์ผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำเพิ่มเติม เบื้องต้นได้สอบถามถึงคนที่อยู่ในคลิปว่าใช่ลูกหรือสามีของตนหรือไม่ โดยการสอบสวนดังกล่าวใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง จึงได้นำตัวทั้งแม่และภรรยาส่งตัวกลับพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ขณะที่ชุดคลี่คลายคดีอีกชุดได้นำตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดศูนย์ห้าปราบปรามเฉพาะกิจสภ.เมืองนครสวรรค์จำนวนห้านายเข้ามาสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูธรนครสวรรค์ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษอย่างเข้มข้นโดยยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลแต่จากการสอบถามหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปรายหนึ่ง พูดแค่เพียงว่าไม่รู้ไม่ได้ทำ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าช่วงสายของวันนี้พนักงานสอบสวนจะเดินทางไปขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์พร้อมตำรวจที่เกี่ยวข้องในคลิปทั้งหมด ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่าขณะนี้พันตำรวจเอกทิติสันไม่อยู่ในพื้นที่แล้ว โดยอยู่ระหว่างการติดต่อเพื่อให้มามอบตัว แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ และเมื่อเวลา เก้านาฬิกา สี่ตำรวจแก๊งผู้กำกับโจ้ผู้ต้องหาทั้งสี่คนถูกควบคุมตัวใส่กุญแจมือและใส่หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้ามาสอบปากคำที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ หลังศาลได้อนุมัติออกหมายจับ ทั้งสี่คนไม่พูดอะไรแต่ผู้สื่อข่าวสอบถามว่า ก่อเหตุจริงหรือไม่ ได้แต่พยักหน้า ขณะที่ตำรวจอีกสามคนที่เหลือ รวมทั้งผู้กำกับโจ้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวและคาดว่าจะได้ตัวในเร็วๆนี้ จากคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่สู่สาธารณชนเมื่อวานนี้ ทำให้มีข้อมูลลับที่เหล่าบุคคลปริศนาทยอยกันส่งข้อมูลให้กับสื่อมวลชน เพื่อเร่งตามจับผู้กำกับโจ้ให้ได้โดยเร็วเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนให้ข้อมูล
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ